เฮ้ยชึบซ้าย ชึบขวาหลบ <laughs> เรียบร้อย อุ้ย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 นี่แดดหนีแดดหนี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นเก่าๆอย่างเจ้า Bulgasari กันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Bulgasari ครับผมมันเป็นหุ่นที่ผมว่าแบบ มันโคตรเท่เลยจริงๆตั้งแต่สีต้นฉบับของมันครับผมสี standard ดูดิเฮ้ยมันเท่มากๆเลยครับผมแล้วมันเป็นหุ่นที่แบบมีปืนอยู่ข้างบนนะยิงหลบอยู่หลังกำแพงเงี้ยผมแล้วยื่นปืนไปยิงได้โหโคตรแสบอะ แล้วมันเป็นหุ่นของเกาหลีนะอีเวนต์นานมากๆครับผมอุ้ยนานแบบ กี่ปีห้าปีได้มั้งตัวนี้นะนานมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมผมบูใช้ Bulgasari เนี่ยอยู่ที่เลเวลสี่ เอ็ม เค สอง เว้ยเลือดอยู่ที่ สองแสนห้าร้อย เท่านั้นเองแล้วสี่สิบไอ speed ยิ่งหนักเลยสี่สิบแปดไมล์ต่อชั่วโมงส่วนโล่ครับผม สองแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย เอ้ยอันนี้มันก็ก็เยอะแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบโดนปืนโค้งโดน Puncher มาอย่างเงี้ยโล่มันก็เอาไม่อยู่โอ้โหมีเท่าไหร่ก็ไม่อยู่เหอะ อ่าสำหรับปืนที่ใช้ผมจะใช้ปืนใหม่ๆเลยปลุกชีพหุ่นเก่าขึ้นมาด้วยปืน Hazard ครับผม Hazard เอ็ม เค สาม damage อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับผมยิงหกร้อยเมตร reload แค่สามวินาทีเท่านั้นเอง สำหรับโมดูลที่ใช้นะผมก็จะใช้อันนี้เลย Last Stand Nuclear Amplify แล้วก็ Repair Amplify ครับผมนะเน้นให้มันอึดๆหน่อยหูไม่งั้นแบบเอาตัวรอดยากเว้ยเฮ้ยอ่าสำหรับนักบินเนี่ยผมก็จะตามนี้เลย นะมันไม่มีนักบินเฉพาะครับผมก็จะใช้นักบิน ตัวอื่นๆที่เป็นนัก skill ทองอ่ะเพราะมันก็สามารถอัพขึ้น skill ทองได้ใช่ไหม ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้า Bulgasari ของเราเนี่ยยังจะรอดอยู่รอดได้ไหมในสนามตอนนี้เอ้ยหุ่นห้าปีที่แล้วเนี่ยไปครับผมไปดูกันเลยว้าว เฮ้ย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  แหนมันล่อนมันล่อนมันล่อน <laughs> มันล่อนดีจริงๆเว้ย โว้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  อือหือ เดี๋ยวก่อนนะเราเราเราเฮ้ยสู้ๆซึ่งซึ่งหน้าพวกไอ้พวกนี้ไม่ได้ว่ะ เราต้องรีบเพ่นละ โอเคครับผมเรามาเงียบๆเรา เราอย่ายิงเขา ยิงเขาเดี๋ยวเขารู้ตัวว่าเรามาขโมยเสา อ่ารอให้เสาขาวก่อนว่า โอ้ว้าวว้าวเสร็จพี่ ไม่ได้แอมหรอก พี่มันลีลาดี <laughs> ไปแล้วอ้าวโอ้โหปุ่มมันหลุดมือ สี่เสาครับ เป็นรายการแล้วครับต้องปกป้องเสาก่อนครับ defense ก่อน Bulgasari ครับผมจะ defense ไหวเปล่าวะ เป็นโค้งด้วยใช้อะไรเนี่ยฮะฮะฮะ วู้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 โอ้โห อะไรกัน หืม ล่วงเลยเพื่อนเราจอดเลยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย วูเฟเลีย ว้าว อ๋อบีมอสบีมอส หลบก่อน นี่เราเราเรามี corner shoot เดี๋ยวก่อนนะ บีมอสนะ โอ้ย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 โอ้โหเสร็จเลยโดนล็อกอ้าว ชึบซ้าย ชึบขวาหลบ <laughs> เรียบร้อย <laughs> อุ้ยฮิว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  อ๋อนี่มูลูเมสมูลูเมส โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหลบก่อนแล้วโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 ก่อนดิเฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้เรียบร้อยไป ทำไมมันชอบยิงปุ่มเดียววะ ชอบยิงชอบแบบกดยิงปืนเดียวอ่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่นะ ว้าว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  เฮ้ยอย่ากระตุกสิอย่ากระตุกสิเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันบินแล้วด้วย หลบก่อนครับ หลบอีกทีครับโอ้ ไม่รอด บุกซารีครับผม เฮ้ยเฮ้ยสาวบ้านสกายรอสครับ อืม นะ ลุมมันเลยเพื่อน <laughs> โอ้ยโลขึ้นบ่อยอ้าว โว้ อือหือโดนบ้างไหมเนี่ย ยิงแต่เนิน ไอ้ตัวนี้มันล่าเก็บเสาจังเลยเนอะ โอ้โหฮัสซาสามกระบอกยังไม่ค่อยเข้าเลยครับผม ว้าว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  จะไปรอดได้ไงวะเอ้ย เรียบร้อย แหมเกินระยะ โอ้ยโลขึ้นครับอ้าวโอ้ยได้ลิงได้ลิง love love เลย โอเคอ่ะเนี่ยโลขึ้นตอนจังหวะ reload ปืนเงี้ยโอ้ยแจม โว้ นะนะพอดีกัน จัดไปครับ โอ้โหมัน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 เอิดไปเปล่าวะหรือว่าเรายิงโดนเนินดินวะ <laughs> ไม่ยิงโดนหุ่นเลยวะ วันนี้ขนาดปืนอยู่สูงงั้นโอ้ยขึ้นมาพอดี จัดไปเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย double kill ไป แม่ โอ้โหนี่เราเราแบบต้องคอยซับไกลๆเว้ยเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้เลยบูก้าเนี่ย มาคุโรขึ้นครับ เรียบร้อยไป เฮ้ย เรื่องลอยไว้ใจเรา <laughs> ลอยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสาวบ้านจะให้มันน้ำเงินนานๆไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย อุ้ยเกินระยะครับ โว้ไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสิจะไปไหนเราหูเร็วจังเลย บูกาก็ช้าเหลือเกิน <laughs> ไปไปไป โว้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  โอ้ยอมเอี่ยมอมเอี่ยม ธรรมดาก็ช้าอยู่แล้ว <laughs> ยังจะมาใส่แอมอีกโอ้โหยังจะมาคาวิตี้ใส่อีกนะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอุ้ยวงฮิวเลือดวงฮิวเลือดแต่เลือดเรายังเต็มอยู่ไง <laughs> ไม่ปะทะใครจะลดอะไรเนี่ย เออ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  อ่านี่ครับผม โอ้โหโอ้โหลงไหมลงไหม ไม่โดนนี่นี่เดียว นะอุ้ยเฮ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 ้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน แหมนิดนึงนึงคุณหน่อยเดียวเรียบร้อย <laughs> แหมแหมเราก็ต้องตามเก็บงานเราก่อนนะ อุ้ยฟ้าบ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าบกลางสนามมันก็เสร็จดีเขาต้องแอบแอบตอนนี้ฟ้าบ้า โอ้ไซเรนครับ ว้าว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  นี่แดดหลบแดดหลบ อืม โอ้โห ไม่รอดเกมนี้ยังไงก็ไม่รอดครับผม ชนะอยู่แล้วโอ้โห อุ้ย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 นี่แดดหนีแดดหนี เนี่ยเนี่ยยิงแต่โดนโดนเดินดิน <laughs> ว้ายโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โหแหม โอ้โหใส่จังหวะเฮ้ยอะไรเงี้ยเราอยู่ <laughs> ไกลๆ Bulgasari ครับผม เออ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  มามาตัวอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ไอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดน้อยโอ้ถ้าไม่ทัน <laughs> ว้าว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  นี่เราต้องคอยอยู่ห่างๆนะ เสาต้องไปซะหน่อยแล้วล่ะต้องไปซะหน่อยแล้วล่ะเลือดเลือดเหลือน้อยแล้วล่ะเนี่ยโอ้ โอ้ยเครปีเดี๋ยวก่อน <laughs> เลือดเหลือน้อยจะยิงมันจะโดนยิงมันโดนไหมเนี่ยเออต้องลอยๆมันอย่างนี้ครับผม โอ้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 มีใครมาเกิดไหมเอ่ย โอ้โหโลดอ่ะมันมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้ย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 โล่เยอะเหลือเกินนะจ๊ะนะจ๊ะ อ๋อ โว้โว้โว้ อย่าปืนหกร้อยยิงใครก็ได้อย่าให้ปืนว่างอู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสกายล้อดีเราเนี่ย นั่นไงโอ้โหแหลกหายแหลกหายอ้าวฮาปี้ครับผมอือชุดเดียวครึ่งหลอด <laughs> มาแล้วมาแล้วรีบรีบตามเก็บงานก่อนนะ อ้าวเวชชิปหนีซะ เสากลางดีกว่าครับ อู้หูไททันโอ้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โห มาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย โอ้โหกระทิงปืนบายบ้าบอที่สุดแอะ เอ้ย รีเฟกอีกอ่ะไปเลยครับพี่ทิงครับผม ผมหนีออกจากวงไฟก่อนโอ้โห เฮ้ยปืนเดียวอ่ะ ปืนเดียวก็แย่งคิวได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปืนเดียวเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดูได้คิวง่ายกว่าไอ้ตอนสามปืนวะ เอาเสาก่อนครับผมต้องรีบแล้ว เสาแล้วตามไง จะเกิดไหมเอ่ยเกิดไหมเอ่ย โอเค อืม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  อืมไป โว้โว้เซราฟครับ ต้องแอบก่อนแล้ว เหลือปืนเดียวแล้วแบบอือหือ เรปีน้อย โอ้โหยิงไม่เข้าเลย <laughs> เออโอเคอันเนี้ยเหลือปืนเดียวต้องยิงอย่างงี้ <laughs> ยิงถ้าไม่รู้สึกอย่างงี้ป่ะ นะค่อยๆตอดไปก็ได้ปืนเดียวเราก็นะ อ๋อโอ้ยเขาเหลือสองคนแล้วเว้ยเฮ้ย บุกหนักแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นเกมบุกหนักไงไม่คิดถึงปลายเกมเลย อุ้ยโลขึ้น อุ้ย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 เกือบเกือบ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยตัวสุดท้ายอยู่ไหนอยู่โอ้โหเป็นเลียโอ้โหเมตรเฮ้ยหมิงเอ้า ตายแล้วตายตายตายไม่รอดแล้วบูก้าฉันอ้า เปิดด้วยบูกาซารีครับผมใช้ฮัสซา อ่าเรามี support สองคนนะ ก็พอได้อยู่หกร้อยเมตรนะ อุ้ยลั่นนะ ว้าว แหมมันหินบังพอดีนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันขึ้นมาแน่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โว้โว้โว้มันมาแล้ว เซรามาแล้ว โว้ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยหวบเลยเลือดหวบเลย ว้าวโอ้ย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 โล่ขึ้นมา โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าโล่หนา ติดไอ้โล่เพื่อนข้างๆอีกปะโถ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเฮ้ยบินแล้ว หลบก่อนครับ ฮึฮึ อ้าว อ้าว ว้าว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  อือหือมันใช้เซราฟตัวไอตัวเขียววะเนี่ยที่มันบั๊กอ่ะ ที่มันยิงไม่ได้อ่ะ โอ้โห มาแดดมาครับ วายวายวาวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยโลขึ้นโลขึ้นเอามามามาโหเซราฟเยอะมากอ่ะเอามาเป็นแคนเหรอ โอ้ยโอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลย วาย โอเคครับผม ผมว่ามันก็ก็มันก็เหนื่อยแหละ <laughs> เฮ้ยมันก็อยู่ยากจริงผมว่าหุ่นตอนนี้นะเว้ยมันแบบ skill มันอึดมากมันเร็วมากแล้วปืนมันก็แรงมากๆอ่ะโอ้โห คือแบบอ่าปืนโค้งมาปุ๊บแป๊บเดียวไอ้โล่ไปเลยอ่ะแล้วแบบยิ่งคู่กับไซเรนเราใช้โดรนที่มันแบบกดฮิวเลือดแล้วยิงแรงขึ้นหรืออะไรพวกนี้ผมมันทำให้โล่มันแทบจะไม่มีประโยชน์เอาจริงแต่มันก็แค่พอตัวรอดได้ครับผมพอหลบได้แต่แบบ skill แดดของมันก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ป่ะเพราะหุ่นเร็วๆมันก็เยอะมากเลยอ่ะโอ้ยแต่ก็อย่างว่าครับผมมันตอนนี้มันมันโดนดึงลงไปเหลือเป็นหุ่น tier สามครับ มันก็นะแต่มันการออกแบบมันเท่จริงๆเลยผมต้องยอมรับครับผม เป็นหุ่นที่หลายๆคนเคยเล่นไว้แล้วมันชอบมากเพราะมันเท่มากจริงแต่ก่อนเราใช้ก้ามปูใช้สกอสนะแบบ เอาโล่หันเข้าศัตรูแล้วก็แบบเอาก้ามปูดูดอ่ะเฮ้ยมันเจ๋งว่ะคือแต่ก่อนมันไม่มีปืนโค้งไงมันยิงกันถึงซึ่งหน้าไงยิงแบบปืนพลังงานปืนจรวดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มันก็แบบเล่นกันอย่างนั้นนะตอนนี้ผมมีปืนโค้งมีอะไรมาอย่างงี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ยากครับผมมีโล่ทางซ้ายข้างเดียวไงทางขวาไม่มียิงเข้าโค้งขวามาก็เข้าสี่ข้าง นั่นแหละครับเพื่อนๆแต่มันก็ยังใช้ปืนใหม่ดีเว้ยเน้นคอยแบบ support ยิงตัวไกลๆแต่ว่าตอนนี้ไอ้ตัวไกลๆเว้ยมันก็มีปืนไกลๆที่มันโคตรแรง <laughs> คิดดูดิโอ้โหแล้วแบบเฮ้ยถ้าเกิดแบบปืนใหม่เฟนเทอร์มาเว้ยโอ้ยมันนะเฮ้ยสีก็เข้ากันไงกับไอ้ตัวนี้นะน่าจะ work ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นเอากลับมาเล่นใหม่ถ้าเกิดปืนใหม่นะมานะเอ้ยอายายายาโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็มาคุยกันได้นะว่า Bulgasari ในตอนนี้เพื่อนๆยังเล่นมันอยู่หรือเปล่าเฮ้ยแต่คิดว่าน่าจะเล่นมีเล่นอยู่บ้างนะในลีกลางๆครับผมลีก Expert ลีก Gold ลีก Silver อะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดลีกแชมเปี้ยนเนี่ยโอ้โหอยู่โคตรยากเลยบอกตรงๆนั่นแหละครับเพื่อนยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Bulgasari.